เกษตรกรเตรียมตัวให้พร้อม ธนาคารธกส.เปิดให้เกษตรกร 10 ล้านคน เตรียมตรวจสอบผลการโอนเงิน จากมาตรการเยียวยาเกษตรกร 15,000 บาท เดือนละ 5,000 บาท 3 เดือนครับ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.จะเปิดให้เกษตรกรทั้ง 10 ล้านราย ที่ได้รับสิทธิ์เงินเยียวยาเกษตรกร 15,000 บาท ตามโครงการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ตามมติคณะรัฐมนตรีวันที่ 28 เมษายน 63 ซึ่งสามารถตรวจสอบผลการโอนเงินเยียวยาเกษตรกรของแต่ละรายผ่านทางเว็บไซต์ www.เยียวยาเกษตรกร.com ได้ตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคม 63 นี้เป็นต้นไปครับ โดยเกษตรกรนั้นให้เข้าไปที่ www.เยียวยาเกษตรกร.com แล้วคลิกปุ่มสีเหลือง ตรงที่เขียนว่าตรวจสอบผลการโอนเงินครับ ซึ่งขณะนี้รายงานข่าวจากธกส.ได้เปิดเผยว่าธกส.อยู่ระหว่างทยอยนำข้อมูลของเกษตรกรที่ผ่านการตรวจสอบสิทธิ์รับเงินเยียวยาเกษตรกรจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และกระทรวงการคลังเข้าสู่ระบบของธนาคารเพื่อเตรียมโอนเงินเข้าบัญชีโดยตรงให้กับเกษตรกร ซึ่งธนาคารจะเริ่มทยอยโอนเงินให้แก่เกษตรกรแต่ละรายในวันที่ 15 พฤษภาคม 63 นี้เป็นต้นไปครับ ดังนั้นตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคม 63 เป็นต้นไป เกษตรกรสามารถมาตรวจสอบผลการโอนเงินได้ ผ่านทางเว็บไซต์ www.เยียวยาเกษตรกร.com ตรวจสอบผลการโอนเงินคลิกปุ่มสีเหลืองครับ ก็หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทุกท่านที่กำลังรอการโอนเงินจากโครงการเงินเยียวยาเกษตรกร 15,000 บาทครั้งนี้ ขอให้ทุกท่านได้รับเงินเยียวยาโดยเร็วในรอบแรกตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคมนี้เป็นต้นไปเลยนะครับ ซึ่งหากมีข่าวสารความคืบหน้าเพิ่มเติม ผมจะรีบนำข้อมูลมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังโดยด่วนครับขอขอบคุณคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังข่าวสารความคืบหน้าและสาระน่ารู้จากทางช่องของเราครับฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารความคืบหน้าและสาระน่ารู้ที่เป็นประโยชน์ที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ช่องนี้ทุกๆวันนะครับขอขอบพระคุณทุกการติดตามสวัสดีครับ